กล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยครับผมเยเซเลียนครับรายการที่กดกวนส้นตีนที่สุดในประเทศไทยด้วยครับผมคนที่เรากลับมาอีกแล้วสำหรับเกม Bomber Friends นะครับ <laughs> ทำไมผมถึงสามารถซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้ก็นะครับใช้มือถือนะครับก็มันจะง่ายแต่ว่าสะดวกในการถ่ายนะก็นะครับกดเริ่มเล่นเลยดีกว่านะครับเกมนี้คือแบบคือให้เราวางระเบิดแล้วโจมตีเพื่อนนะครับแล้วก็เราต้องหลบระเบิดของเพื่อนแล้วก็ของเราด้วยนะครับบางทีนะนะไม่ใช่บางทีทุกทีเลยแหละนะครับต้องระวังนะโอเคเฮ้ย นารูโตะ <laughs> แยกร่างเป็นไงแยกร่างเฟี้ยวฟ้าว <laughs> นารูโตะไอฟิวชั่นกับเบนเทนจะเป็นยังไงวะอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นอย่างนี้แน่ๆเฮ้ยระเบิดเลยเฮ้ยเจอเอ้ยระเบิดดากเธอหน่อยละกันโอ้โหโห เอ้ยเยอะเยอะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาติดกับดักฉันเลยสินะเอ้ยไม่ได้กินกูหรอกเอ้ยตายมาพร้อมกู <laughs> เอา แม่ง เอาเฮียกูตายคนเดียว โอ้แย่แย่มากเชี่ย ไอ้เหี้ยกูโคตรกวนตีนเลยเหี้ย โอเคมาเฮ้ยโชว์ประสิทธิภาพของเยเซเรื่อยนะครับผมอยู่ด้านล่างนะผมชื่อกากมากนะท่านผู้ชมนะ โอเคมาละมาแล้วมาแล้ววางตรงนี้เชี่ย เฮ้ยผมจะเข้าไปหาไอ้ตัวนี้เว้ย เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดตรงนี้ก่อนเฮ้ย barrier โอเคไม่ต้องละได้ barrier แล้วไอ้เชี่ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยไม่ได้กินกูหรอกเว้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยมี barrier โชคดี โอ้ยเดี๋ยวไม่ตายเหี้ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเอาติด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 เอาไอ้เหี้ยนี่ตายตายตายพร้อมกัน เสร็จกูเสร็จกูเสร็จกูมึงพวกมึงเสร็จกูเอาเรียบร้อยตายเพราะระเบิดตัวเอง ระเบิดเวลา เฮ้ยตกใจเหมือนกันกูตกใจเสียตัวเอง เฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยเกือบตายมึงไอ้เชี่ยเอ้ยเกือบตายเสร็จมึงเสร็จกูไอ้เชี่ยเอาเชี่ยเชี่ยแม่งเชี่ยเอ้ยเชี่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 ย เชี่ยเอ้ยอย่านะอ้าพี่เป็นตึกซ่าศูนย์กูไม่ได้แดกกูหรอกเว้ย มึงไม่ได้แดกกู ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้เชี่ยอย่าเข้ามา มึงอย่าเข้ามานะมึงอย่าเข้ามานะกูมีวิชาระเบิดดากอย่าเข้ามาเฮ้ยเหี้ยไม่ได้กินกูหรอกไม่ได้กินกูหรอกโอ้ shit โอ้ shit no โอ้ แม่เสร็จกู นี่ไงนี่ เฮ้ยหมั่นไส้มาก ได้ชนะไปแล้วนะครับไม่ตามเมื่อกี้ชนะแบบงงๆอ่ะใสๆเลยเมื่อกี้ เฮ้ย นี่ครับเรื่องบังเอิญไม่มีจริง <laughs> เฮ้ยระเบิดเข้าไประเบิดเข้าไปโอเคหมัดอัคคี เฮ้ยเอ้ยถ้ากูวางตรงนี้กูก็ไม่รอดดิเกือบไปแล้ว เชี่ยเอ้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 ยไอเชี่ยนี่ตายไปแล้วไอเชี่ยนี่โกตายไปแล้วเฮ้ยเชี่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 ยเฮ้ยอย่าวางลำกูดิเฮ้ยเสร็จกูเสร็จกูมึงไอ้เหี้ยเอา <laughs> ไอ้เหี้ยข้างบนไม่ชนะเฉย โอ้ยเหี้ย โหเหลี่ยมได้ใจจริงๆ โอเค <laughs> กูได้งงเลย โอเค3 2 0ปึ๊บ โอเคมาแล้วนะครับมาแล้วนะฮะ ระเบิดไปเลยโอเค เฮ้ยชึบได้ชิลแคปตันอเมริกาเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ระเบิดไปเลยเอ้ยอย่าเอาตัวหัวกะโหลกนะตายนะครับตายเนาะ เลือดจะลดเลยนะไอ้เหี้ยนี่ไม่วางระเบิดเลยเอาจะฆ่าตัวตาย What the fuck เอากูงงเลยกูเฮ้ยไอ้เสร็จกู ไปบันทึกสร้างกระสุนตืบโอ้โห double kill double kill เฮียเฮียโคตรเฮียเลย
ไอ้เหี้ยตู
ทรงผมจะเหี้ยไปหน่อยนะผมไม่ได้ยืดนะปัญหาคืออยากโศกด้วยไงนะครับจริงๆจะตัดทรงเกรียนก็ได้นะเฮ้ยเอาไงดีวะปึ๊บตรงนี้ตามน้ำไปก่อนแล้วกัน <laughs> แล้วเราค่อยเบิดขยี้มันตอนสุดท้าย ระเบิดไปเลยระเบิดไปเลยระเบิดที่ โอเค เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอัน เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเอ้ยอุ้ยกูฉลาดอยู่กูฉลาดอยู่กูยังรอดกูยังรอด อะไรวะเสียงเหี้ยอะไร จะเข้ามาเฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ยเอ้ย โอเคครบแล้วมา New Battle เฮ้ย โอเคฮึบ โอเคระเบิดไปเลยโอเค เฮ้ยเจอโอ้ เฮ้ยระเบิดไปสิระเบิดไปสิโอเค โอเคนานๆทีจะได้เจอกับหน้าผมอันหล่อเหลาขนาดนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตร เหี้ยโคตรอายเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคือไม่ได้เปิดกล้องนานนะครับหลายปีเหมือนกันนะเนี่ยเอ้า What the fuck มันตายไปแล้ว What the heck อย่าเขาอ๋อ เอากูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยตายหมดเลย โอ้นี่เขาที่เขาเรียกว่า lucky man ของแท้นะ
โอ้โห
โอ้มาแล้วโอ้โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ยเชี่ยเชี่ยอ๋อนี่อ๋อนี่โอเคโอเคโอเคเมื่อกี้เปิดปิดกล้องโคตรเหี้ยเลยโอเคระเบิดไประเบิดไปโอเค อะไรเนี่ยโอ้โมโหโมโหอะไรฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดี what's up dude what's up เออขังกักวิญญาณ เยี่ย เออเจอออกไม่ได้ใช่ไหมไอ้เชี่ยเฮ้ยเกิดไปแล้ว ไอ้เชี่ยผู้เล่นตัวนี้ระวังระวังระวังฟึบฟึบฟึบไอ้เชี่ย มันเลยเข้ามามันเริ่มเข้ามาเร็วมันเริ่มเข้ามาเร็วเอ้ยเย็ดแม่ไอ้เหี้ยเรียบร้อยสัตว์ ตายเฮ้ย ควายจริงๆเฮ้ย จ้าเอ๋เบเบ้เฮ้ยเหลือเราสองคนแล้วนะ เรียบร้อยเหี้ย เฮ้ยโอ้ย หมันเขี้ยวเฮ้ยหมันเขี้ยวอย่างเงี้ยหมันเขี้ยวหมันเขี้ยวมันเขี้ยวมันใช่ด้วยมันเขี้ยว
ปวดขี้
ต่อแล้วไงต่อ โอ้ไอเชี่ยไอเชี่ยของกว้างๆหน่อยไม่ได้เหรอเชี่ยให้มันระเบิดเยอะๆไงเชี่ย ระเบิดไปเลยเออ โย โยซับดูดโย โยเอ้ยระเบิด what the fuck <laughs> bye มันแบบมันไส้เหี้ยแบบบายแม่มึงเหี้ย นี่กูจะได้ไม่เข้าทำไมแค่โยกมือถือก็ได้แล้ว กู๊ดเกม โอ้ please <laughs> โอ้ please แล้วกัน นี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่โบกมือได้ด้วยเหรอโอ้ โอ้ so cute โอ้ทำอะไรได้อีกไหม แสดงถ้า <laughs> โบกมือ <laughs> ทำเหี้ยอะไรกันวะเนี่ยบาย บายแม่มึงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวแป๊บนึงรอกูก่อนกูค่อยๆเจาะลึกเข้าไป เฮ้ยแล้วก็ทีนี้ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไม่ได้แดกกูหรอกเอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาตายไปพร้อมกูเอา bye bye <laughs> see you again
ไอ้เหี้ยตู่
map ระเบิดดากโอเคมาแล้วโอเคคราวนี้จริงจังแล้วเนาะต้องจริงจังแล้วเนาะแบบน้องวีบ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  วีบ ไอ้เหี้ยกูออกกล้องกูรู้สึกกวนตีนขึ้นไหมเนี่ย โอเค ปึ๊บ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 ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้น้อง ระเบิดพี่มันระเบิดลูกกลมๆเหมือนไข่ไก่ไง เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเข้ามา โอเคอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เดี๋ยวมึงเจอวิชาปิดผนึกซากอสูรกูแน่แบบโดยบังเอิญนะโดยบังเอิญวิชาโดยบังเอิญนะเอ้ยเคยรู้จักไหมวิชาโดยบังเอิญนะเฮ้ยเชี่ย <laughs> เซ็ตกู เรื่องบังเอิญไม่มีจริง <laughs> เอ้ยไอ้เหี้ยหนุ่มวีฟนี่เป็นใครวะไอ้สัตว์มึงมาจากเดธโน้ตมาเนี่ย เฮ้ยเจ๊ปึ๊บปึ๊บไม่ได้กินกูหรอกเว้ยเชี่ยเอา งั้นขอจบรายการเดี๋ยวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไอ้หนุ่มวีฟชนะนะครับก็ขอจบคลิปเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับ